เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew Pakorn กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็ในวันนี้นะครับเราก็ยังอยู่กับการตามหาผู้ชนะนะครับผมและในวันนี้นะฮะเราจะมาตามหาผู้ชนะในหน่วยกระทิงดำกันนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะครับเราก็มากันกับหัวหน้ายามินะครับผมหัวหน้าหน่วยกระทิงดำนะครับผมแล้วก็วัยรุ่นในหน่วยกระทิงดำนั่นก็คือแอสตานั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ต้องย้ำกันทุกคลิปนะครับว่าการเปรียบเทียบหรือต่อสู้ของเราเนี่ยนะครับเราจะไม่เอาไปพร้อมกันนะครับซึ่งเราจะเอาไปคนละรอบแล้วก็ในด่านเดียวกันนะครับทุกคนเพื่อที่จะได้ความแฟร์ที่สุดนะครับหรือว่าเราจะได้รู้ได้ชัดเจนที่สุดนะครับว่าใครโหดกว่านั่นเองนะครับผมแล้วก็ผมจะไม่ทำการใช้ buff ใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับผมเพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะมีการ buff หลุดหรือว่า buff ผิดพลาดหรืออะไรต่างๆนานานะครับผมมันอาจจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยทำหน้าที่ได้ไม่เต็มที่นั่นเองนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะไม่เอาไปนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็คงไม่ต้องคุยกันยาวมากนะครับทุกคนเพราะว่าทุกคนก็อาจจะเคยดูจาก2คลิปที่แล้วแล้วนะครับผมสำหรับการเปรียบเทียบของเรานะฮะและใครคิดว่าใครจะชนะนะครับผมก็คอมเมนต์กันลงมานะครับว่าจะเป็นแอสตาหรือหัวหน้ายามินะครับผมคอมเมนต์ลงมาได้เลยแล้วก็หลังจากคอมเมนต์เสร็จแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผมคอนเทนต์นี้จะได้ไปโชว์ให้กับคนอื่นได้ดูกันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยสำหรับคนที่ยังไม่กดติดตามนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นการพาทีมไปลงเว็บนะครับหรือว่าการ VS แบบนี้นะครับการต่อสู้แบบนี้นะฮะโอเคล่ะเมื่อทำทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับก็ไปเจอกันในด่านเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนไปกันร้านมารุช็อปร้านเติม Robux อันดับหนึ่งของเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux แบบ ID Pass ที่ราคาโคตรถูกระบบ gift game pass ใน map ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy หรือแบบอื่นๆบริการจำหน่าย ID เกม map ต่างๆและรวมไปถึงไก่ตัน Blox Fruits หรือไก่เพชร Anime Adventure บริการกดเพชรหรือกดไอเทมต่างๆในเกม Roblox แทบทุก map สามารถเข้ามาเลือกใช้บริการเยอะแยะมากมายได้ที่มารุช็อปแปะลิงก์ให้ใต้คลิปละ โอเคแล้วครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ในด่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมรอบแรกนะครับก็จะเป็นแอสตานะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องวางตัวตังก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของแอสตานะครับตอนนี้โอ้โหเท่าที่ผมเห็นนะครับวงเริ่มต้นคือใหญ่มากแล้วก็ผมเชื่อว่าแอสตาจะรับมือเริ่มต้นได้ดีมากๆครับแต่ปัญหาก็คือแอสตาเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงนะครับผมราคา 1,000 เลยนะกว่าจะวางได้นะครับทุกคนคือแพงจัดเลยนะคือเดี๋ยวมารอดูกันละกันนะครับว่าเราจะสามารถวางได้หรือเปล่าซึ่งตัวละคร ตัวแรกเนี่ยผมว่า <laughs> บอลชุดแรกผมว่าน่าจะเข้าบ้านเราไปได้นะครับผมเพราะว่าเราวางแอสตาไม่ทันนั่นเองนะครับแต่ว่ารอบที่2เราน่าจะวางทันนะทุกคนนี่ครับวางลงเลยละกันปั๊บตังมาวางเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดเอฟเฟกต์ไว้ดูซะหน่อยละกันนะครับว่า เอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไงนะครับในส่วนของแอสตานี่เลยครับผมโคตรเท่นะก็จะเป็นการเข้าไปฟันเลยทุกคนก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้มีเวทมนต์อะไรนะครับเขามีแค่ดาบกระจอกกระจอกนี่กระจอกไปวะเนี่ยดาบผ่าเวทมนต์นะครับผมนี่เลยฮะอุ้ยเท่นะคือแอสตาเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาทำโมเดลออกมาเท่มากครับคือรายละเอียดมันเยอะครับทุกคนแล้วมันก็เลยแบบดูเท่นะอ่ะแต่ว่าตอนนี้นะครับผมขออนุญาตวางตังก่อนละกันนะครับซึ่งแอสตาเนี่ยมันตี9วิหรอโหตีนานนะเนี่ย9วิถือว่าตีค่อนข้างนานเลยนะครับทุกคนแต่ผมคิดว่าผมอาจจะต้องเอามาวางอีกหนึ่งตัวว่ะเพื่อที่จะให้มันตีช่วยกันนะครับผมเพราะว่าแอสตาตัวเดียวเนี่ยน่าจะรับมือลำบากนะครับโอเคเราก็เอามาวางไว้เลยละกันเป็น2ตัวนะครับเพราะว่ามันตีช้าไงถึงแม้ว่าวง LE มันจะใหญ่นิดนึงนะครับผมแต่ว่าด้วยความที่มันตีช้านะมอนก็อาจจะสามารถหลุดไปได้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะยังไม่ทำการอัพตี powerful นะทุกคนเพราะว่าเราต้องเก็บตังก่อนครับให้ตังเราเยอะๆกว่านี้ก่อนแล้วกันนะเราค่อยวาง powerful นะครับผมตอนนี้เราก็เน้นไปที่ตัวเงินกันก่อนนะครับทุกคน <laughs> เฮ้ยแล้วผมลืมครับทุกคนคือตัว powerful เนี่ยมันเดินมาข้างหลังแล้วนะครับผมลืมอัพเพื่อจัดการ powerful ครับแต่ว่าผมว่าบ้านเราน่าจะไม่แตกนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย powerful ตัวแรกผมก็จะปล่อยมันเข้าบ้านแล้วกัน <laughs> เมื่อกี้คือมัวแต่โฟกัสในการอัพตังค์นะครับผมอ่ะเราก็ปล่อยมันเดินเข้าไปเลยไม่เป็นไรนะครับผมตอนนี้โอเคแล้วครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับเราก็อัพตัวตังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ4ตัวคือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าผมวางทำไม4ตัวนะครับแต่ว่าเราก็วางเผื่อๆไว้นั่นแหละทุกคน <laughs> คือยังไงเนี่ยผมว่า3เอ้ยจริงๆนะ2ตัวเนี่ยผมว่าเราก็วางแอสตาได้แบบสบายๆแล้วนะครับแต่ว่าเราอยากเวอร์ไงเราอยากเวอร์ก็คือวางไว้เผื่อไว้เลยนะครับเราจะได้แบบว่าขายวางแอสตาได้แบบสบายใจนะครับผมนี่ครับ skill ใหม่ของแอสตานะครับ skill ที่2นะก็จะเป็นการ เหมือนจะลอยเข้าไปโจมตีหรือเปล่านะครับนี่เลยโอ้โหเอฟเฟกต์โคตรอลังการครับทุกคนเอฟเฟกต์เอาเรื่องจะจัดนะครับผมโอเคแล้วก็อัพต่อขึ้นไปเลยนะครับคือตอนนี้แอสตาราคาค่อนข้างที่จะถูกเลยนะครับโอ้โหดูเอฟเฟกต์เอาเรื่องจะจัดนะครับผมโคตรเท่เลยนะครับผมอ่ะอันนี้ก็ขั้นนี้คือน่าสนใจนะทุกคนคือใช้ตังอัพไปประมาณ 50,000 แต่ damage 500,000 กว่านะอันนี้คือแบบดีจัดนะแต่ว่าเราก็จะอัพต่อขึ้นไปเลยนะครับผมในส่วนของแอสตานะมาถึงขั้นสุดท้ายครับแล้วก็จะได้เห็นวง LE ของแอสตานะครับซึ่งมันเป็นทรงกลวยนะก็เรียกว่ายังไม่ค่อยดีนะเอาจริงผมว่ามันยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่วะทุกคนคือรู้สึกยังไม่คุ้มอ่ะยังไม่คุ้มในการตีเท่าไหร่เดี๋ยวผมลองปรับล้านหน่อยดิตรงนี้เฮ้ยจริงๆตรงนี้ปรับล้านก็น่าจะดีนะนี่ครับคือพอเราปรับล้านเนี่ยว่ามันจะสามารถตีได้แบบนี้เลยนะครับผม ตีเป็นเส้นคล้ายๆกับตัว Z นะครับผมตัว Z ตัว C หรือว่าถ้าดูมุมนี้ก็จะเป็นตัวอื่นไม่รู้เหมือนกันช่างมันนะครับผม ผมคิดว่าตัวนี้จริงๆมันก็คุ้มนะผมว่าผมจะวางไว้สักตัวหนึ่งละกันนะครับผมเพื่อที่จะตีแบบนี้นะครับแล้วก็เฮ้ยจริงๆตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะจริงๆตัวนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นเราก็อัพขึ้นไปอีกตัวหนึ่งละกันให้มันเป็นคู่กันนะครับผมให้มันเป็นคู่กันแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวโอ้โหดู ดูข้างหลังครับข้างหลังเขาเรียกว่าอะไรวะลิเบเหรอหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับผมแต่ว่าน่าจะใช่มั้งเฮ้ยหรือว่าลิเบมันอีกเรื่องหนึ่งวะอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าเป็น อะไรที่อยู่ในดาบเลยทุกคนผมยังดูไม่จบไงแบล็คโคเวอร์ยังดูนะครับแบบไม่กี่ตอนนะครับผมก็เลยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่าไอ้ตัวนี้มันคือใครนะฮะโอเคล่ะแอสตาไม่รู้ว่าจะสามารถชนะหัวหน้ายามิได้ไหมนะแต่ผมว่าค่อนข้างที่จะยากครับเพราะว่าหัวหน้ายามิเนี่ยมันมีติดไฟดำไงทุกคนโอเคล่ะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ปล่อยแอสตาตีไปก่อนละกันเพราะว่าคือแอสตาด้วยความที่มันมี2ตัวนะครับแล้วก็อัพขั้นจนเกือบตันแล้วตอนนี้อ่ะเดี๋ยวผมอัพตันเลยแล้วกันนี่ครับอัพตัน2ตัวนะครับผมคิดว่าไม่น่าจะมีใครผ่านแอสตาไปได้นะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยกลับมากันอีกทีนึงละกันตอนนี้เราก็ปล่อยแอสตาตีไปก่อนแล้วก็เมื่อเราดู skill เสร็จแล้วเราก็ปิดเอฟเฟกต์ก่อนละกันนะครับผมอ่ะปิดเอฟเฟกต์เสร็จแล้วนะครับผมก็ รอตังยาวๆนะซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมเอาตรงนี้แล้วกันนะครับเผื่อมีใครที่หลุดมาได้นะเราก็จะได้ให้แอสตาตีซะหน่อยนะครับแล้วก็โอเคเรากดคูณ3ไปเลยในตอนที่ตังเราครบนะครับแล้วค่อยมาวางแอสตาแบบเต็มรูปแบบกันนะครับทุกคนไปกันโอเคครับทุกคนเมื่อผ่านมาไม่นานนะครับผมเราก็มีตัง 17M เป็นที่เรียบร้อยนะครับและหลังจากนี้เนี่ยผมก็จะทำการวางแอสตาให้ครบเลยนะครับซึ่งแอสตาของผมนะครับเท่าที่ผมดูวงตอนนี้เนี่ยนะฮะผมว่าวางตรงนี้แหละน่าจะเป็นจุดที่คุ้มที่สุดในส่วนของแอสตานะครับแล้วก็แอสตาเนี่ยคือไม่มีสถานะอะไรเลยนะทุกคนข้อดีของแอสตาก็คือการตีแอร์นั่นเองนะครับคือถ้าเอาไปเล่นในด่านที่มันมีแอร์เนี่ยมันก็จะได้เปรียบแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาจริงแล้วผมว่าไม่น่าจะสู้ยามิได้นะถ้าที่ดูโอเคแล้วครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับผมก็ทำการวางแอสตาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่สุดนะครับก็คือตรงกลางตรงนี้นะครับแล้วก็แอสตาเนี่ยจะเป็นตัวละครที่แบบคอยหันตีมอนนะครับก็คือหันตีได้รอบวงตามวงของมันเลยนะครับแล้วก็ในส่วนอีก2ตัวข้างหน้านี้นะครับผมก็จะทำให้มันเป็นตัวละครที่แบบว่าคอยลดเลือดมอนนั่นเองนะครับทุกคนก็คือให้มันตีแบบตีลัดเรื่อยๆนะลดเลือดมอนให้นิดนึงนะครับผมประมาณ 3-4M หรือถ้าโชคดีก็ประมาณ 7M นะผมว่าน่าจะ 7M ได้นะครับผมแล้วก็พอลดเลือดปุ๊บนะครับก็จะมี 6 ตัวข้างหลังนะคอยเก็บงานอะไรประมาณนี้นะครับผมเพื่อที่จะแบบจะบอกว่าไงวะคือพอมอนมันเลือดน้อยนะครับมันวิ่งมาเราจะได้เก็บงานง่ายอะไรประมาณนี้นะครับผมจะได้ดันกลับมาได้หน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแต่ว่าข้อเสียตอนนี้ที่เราเห็นจากแอสตานะครับก็คือมันตี10วิเลยนะครับถึงแม้ว่า damage ตัวเลขเนี่ยมันจะดูดีนะแต่ว่าอย่าลืมนะครับ10วินะครับทุกคนคือมันนานมากนะเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่ามันจะรอดไปถึงไหนนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมดูความสามารถตรงนี้นะผมว่าน่าจะมี 80 ต่ำๆเนี่ย82แต่ผมลุ้นให้83ละกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันละกันเดี๋ยวตอนนี้ก็ skip ไปอีกสักพักหนึ่งละกันนะครับผมเอาสัก79 80ค่อยว่ากันนะครับโอเคไปกันโอเคทุกคนแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาที่ wave 80แล้วนะครับซึ่ง wave 80นี่นะครับมอนก็เริ่มดันมาข้างหลังแล้วนะครับคือโอ้โหมันดันไวไปไหมวะเนี่ยทุกคนดูดิฮะตอนนี้คืออันตรายมากๆนะครับเพราะว่ามอนเนี่ยเลือดโอ้โห 30M 30M สำหรับตัวอื่นเนี่ยอาจจะน้อยนะแต่ว่าสำหรับแอสตาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเยอะจังวะ <laughs> คือมันไม่ตายสักทีทุกคนด้วยความที่แอสตามันตี10วิด้วยเลยครับนี่ครับโอ้โหเอาไงดีฮะเนี่ยผมว่าไม่น่าไหวแล้วอ่ะ81เหรอไม่น่านะโอ้โห81เฉยครับงงมากครับทุกคนเฮ้ยผมเดาว่า83นั่นแหละครับคือด้วยความที่มันตีช้าล้วนๆเลยนะเท่าที่เห็นเมื่อกี้นะคือแบบบอลเลือดไม่ลดไงวิ่งยาวๆโอ้โหงงมากโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับผมก็เป็นรอบของหัวหน้ายามิกันแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการวาง speed wagon ไปก่อนนะครับแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าหัวหน้ายามิเนี่ยราคาค่อนข้างจะถูกนะครับผม <laughs> คือเมื่อกี้เนี่ยผมลืมไงผมลืม วาง speed wagon เริ่มต้นนะครับตังก็เลยหายไปนิดนึงนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม <laughs> ยังได้อยู่โอเคพอตังมานะครับเราก็ไม่รีรอเราก็ทำการวางหัวหน้ายามิกันก่อนเลยนะครับโอ้โหปัญหามาอีกแล้วนะครับผมแต่ว่าปัญหานี้ก็ไม่ใหญ่มากเหมือนกับซาสึเกะนะครับนั่นก็คือการอัพหัวหน้ายามิจัดการ powerful นั่นเองนะครับเพราะว่าราคาหัวหน้ายามิอยู่ที่ 100,000 ครับทุกคนคือมันค่อนข้างที่จะแพงมากนะครับผมแต่ผมคิดว่าเราก็น่าจะพอที่จะอัพหัวหน้ายามิได้อยู่นะครับผมโอเคก็ไม่เป็นไรนะฮะเราก็จะไม่ขอความช่วยเหลือจากแอสตานะเพราะว่าหัวหน้ายามิเนี่ยได้เปรียบจากหลายๆเรื่องนะครับถ้ามาขอความช่วยเหลือจากแอสตาเนี่ยคือมันเสียศักดิ์ศรีหัวหน้าว่ะนะครับมันไม่ได้นะครับผมโอเคเราก็จะทำการกดคูณ3ไปเลยละกันนะครับเพื่อที่จะให้หัวหน้ายามิเนี่ยรีบเพื่อที่ให้ทีมเงินเนี่ยเรารีบเก็บเงินนะครับผมเพื่อมาอัพหัวหน้ายามิของเรานั่นเองนะฮะโอเคละแล้วผมคิดว่าผมควรจะต้องวางหัวหน้ายามิอีกสักตัวหนึ่งว่ะนะเพราะว่าตัวเดียวคือมันไม่น่าพอครับตอนที่มอนมันมาแบบติดกันแบบนี้นะฮะนี่เลยผมจะวางตรงนี้แล้วก็ปรับลาดไปเลยนะครับผมเรียบร้อยตอนนี้อยู่ยาวๆนะครับแล้วก็ตี6วิเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมไม่ช้าไม่เร็วจนเกินไปนะฮะโอเคแล้วตอนนี้เราก็ขมักเขม้นในการอัพตังค์ด้วยละกันนะครับผมเพื่อที่เราจะได้มีตังค์นะครับมาอัพหัวหน้ายามินะให้ทัน 100,000 นะครับทุกคนตอนนี้ผมคิดว่าเราอาจจะต้องได้วางค่า 100,000 ข้างหลังอะทุกคนไม่งั้นเนี่ยไม่น่าทันนะครับผมตังเราไม่น่าทันนะโอเคเดี๋ยวเราก็ลองเก็บตังไปก่อนละกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ก็ขออนุญาตหายตัวไปเก็บตังค์แป๊บนึงครับทุกคนไปกันโอ้โหและตอนนี้นะครับทุกคนตัว powerful ตัวแรกนะครับก็เดินเข้ามาถึงข้างหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าผมก็ ยังไม่วางหัวหน้ายามินะเพื่อจัดการ powerful ครับเพราะผมคิดว่าตัวแรกเนี่ยมันเข้าบ้านเราบ้านเราก็คงไม่เป็นไรนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาวางอีกหนึ่งตัวแล้วกันนะเฮ้ยยังพอได้อยู่นะขออีกสัก wave แล้วกันทุกคน เพื่ <laughs> อเก็บตังค์ครับทุกคนตอนนี้เราต้องเก็บตังค์ให้ได้เยอะที่สุดนะครับเดี๋ยวรอ wave หน้าผมว่าอาจจะวางทันนะนี่ครับผมจะวางแบบหัวหน้ายามิตรงนี้เลยนะครับเพื่อจัดการตัว powerful ครับนี่ครับปึ๊บแล้วก็อัพปั๊บเรียบร้อยครับจัดการได้นะครับแล้วก็ powerful ที่จะมาข้างหลังเนี่ยก็จะโดนหัวหน้ายามิตรงนี้จัดการนะครับโอเคแล้วก็ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะครับตอนนี้สบายจุยสบายใจได้เพราะว่ามีหัวหน้ายามิแบบ เต็มรูปแบบพร้อมรับมือแล้วนะครับโอเคละแล้วก็ปล่อยให้หัวหน้าเนี่ยจัดการไปก่อนซึ่งตอนนี้เราก็ทำการเก็บตังค์ให้ได้เยอะๆก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยไปลุยกันทีเดียวนะเพราะว่าหัวหน้ายามิเนี่ยราคาก็น่าจะแพงเอาเรื่องอยู่นะครับทุกคนโอเคละไปกันโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการอัพตังค์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมและตอนนี้เนี่ยผมว่าผมควรที่จะต้องอัพหัวหน้ายามิสักหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่อยากเห็นไอ้พวกเจ้า powerful นะครับมันเดินมาถึงหลังบ้านนะมันเสียวๆนิดนึงนะครับผมแล้วก็อัพเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดู skill กันเลยนะครับว่า skill ของหัวหน้ายามิเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวขอเปิดเอฟเฟกต์ดูหน่อยละกันนะฮะนี่เลย skill แรกก็ เป็นการใช้ออร่าความมืดขึ้นไปนิดนึงนะครับผมเหมือนใช้แรงกดดันหรืออะไรสักอย่างลอยเข้าไปข้างหน้านะครับผมยังไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราก็ทำการอัพต่อขึ้นไปละกันนะครับผมแล้วก็ยังไม่มี skill ใหม่นะครับ skill ถัดไป black hole น่าเป็นหลุมดำนะฮะหลุมดำเป็นไงนี่ครับโอ้โหดูทุกอย่างดูทุกอย่างเข้าไปเฮ้ยจริงๆมันจะเท่มากนะครับคือถ้าเกิด All Star เขาทำแบบ skill นี้แล้วก็มอนมันจะแบบมาดูดอยู่ตรงเนี้ยแบบว่างงปะคือมันจะดูดเข้ามาอยู่ในหลุมดำอะไรเงี้ยมันโคตรเท่นะครับแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเอฟเฟกต์นี้ก็เท่นะทุกคนเท่เอาเรื่องอยู่นะนี่ฮะเป็นหลุมดำแบบนี้เลยนะครับโอเคแล้วก็อัพต่อขึ้นไปนะโอ้โหหัวหน้ายามิคือเป็นตัวละครที่อัพแพงมากนะครับคือผมไม่คิดว่าหัวหน้ายามิจะอัพแพงขนาดนี้นะทุกคนดูขั้นถัดไปดิขั้นถัดไปคือ 5M นะครับคือโคตรเยอะครับแล้วก็วงเนี่ยจะขยายเป็น120นะครับซึ่งเท่าที่ผมมีประสบการณ์มานะครับผมวง120เนี่ยเราควรที่ต้องขยับมาสักแถวนี้นะเดี๋ยวขยับมาสักขยับมานิดนึงฮะถึงจะคุ้มนะผมจะขยับมาสักแถวนี้ละกันนะครับผมในหัวหน้ายามินะแล้วก็อัพขึ้นมานะครับผมอัพขึ้นไปผมอันนี้คือผมจะอัพให้ตันเลยนะผมจะอัพขึ้นขั้นแบบว่า 5M เลยนะครับผมในส่วนของตัวนี้ไม่มั่นใจว่ามันจะคุ้มไหมว่ะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยคือมันจะได้ตีแบบทรงกลวยไงทุกคนตีทรงกลวยขึ้นไปนะครับก็น่าจะคุ้มอยู่นะครับเพราะว่าหัวหน้ายามิเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องติดไฟดำนะครับผม ถ้าหัวหน้ายามิติดไฟดำได้เนี่ยก็สบายตอนนี้นะครับผมเฮ้ยเอาจริงนะผมดูทรงแล้วเนี่ยนะผมว่ามีโอกาสที่จะไปแบบ86 87ได้เลยนะหัวหน้ายามินะครับผมเพราะว่าด้วยความที่มีติดไฟดำเลยทุกคนมันโกงนะครับแล้วก็โอเคละเดี๋ยวเรา กดคูณ3ก่อนแล้วกันตังมันไม่มาสักทีนะครับผมเราจะได้รีบเอาตังมาอัพนั่นเองนะแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาต เก็บตังก่อนละกันนะครับทุกคนเพื่อที่จะอัพหัวหน้ายามิขึ้นขั้นสุดท้ายนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตังเราไม่พอนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยว warp ไปก่อนละกัน warp ไปตอนที่ตังพร้อมนะไปกันโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับตังเราก็ 5M เป็นที่เรียบร้อยนะครับผ่านมาแป๊บเดียวนะแต่ผมจะทำการอัพหัวหน้ายามิขึ้นไปก่อน1ตัวนะครับเพื่อที่จะให้มันเนี่ยจัดการมอนนะครับคือถ้าเราไม่เอาตอนนี้เนี่ยมอนอาจจะผ่านเราไปได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมผมก็เลยจะเอาหัวหน้ายามิมาก่อน1ตัวนะครับแล้วก็เท่าที่เราดูวงนะครับคือนี่ครับคือพลาดตรงนี้ไปครับทุกคนวงอาจจะขาดหายตรงนี้ไปนะครับแต่ว่าใครที่เข้ามาจากตรงนี้เนี่ยคือโดนหมดแน่นอนนะครับนี่ฮะโดนหมดแน่นอนแล้วก็ผมจะเอาตัวนี้มา support อีก1ตัวนะครับก็คือให้ตัวนี้เนี่ยมันก็น่าจะตีถึงประมาณแถวนี้นะทุกคน เราก็จะเอาเป็นเหมือนเดิมครับคล้ายๆกันเลย2ตัวเนี่ยเราจะเอาเป็นลาดนะครับเพื่อติดไฟดำตั้งแต่เริ่มต้นนะครับแต่ว่าเอาจริงหัวหน้ายามิเนี่ยผมมองว่าคนจะผ่านมันไปยากครับเพราะว่ามันตี6วินะคือตัวติดไฟดำตัวอื่นเนี่ยมันตีค่อนข้างจะช้านะช้ากว่าหัวหน้ายามิเยอะเลยนะครับผมนี่ฮะ skill ของหัวหน้ายามิก็จะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราปิดเอฟเฟกต์ก่อนละกันนะครับเพื่อที่เราจะได้มองดูมอนแบบชัดเจนนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ชัดเจนอยู่นะหัวหน้ายามิเอฟเฟกต์มันก็ไม่ได้อลังการอะไรมากมายแต่ว่าก็ปิดดีกว่า <laughs> โอเคตอนนี้ตังเราก็พอที่จะอัพหัวหน้ายามิตัวที่2แล้วนะครับผมก็จะทำการอัพขึ้นเลยละกันนี่ฮะหัวหน้ายามิตัวที่2เนี่ยผมก็จะปรับเป็นลาร์จเช่นเดียวกันนะครับผมเฮ้ยทุกคนตอนนี้เนี่ยผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าการที่ผมเอาตัวเงินมา4ตัวเนี่ยมันจะพอสำหรับหัวหน้ายามิหรือเปล่านะครับเพราะว่าราคาไม่โคตรแพง <laughs> ราคามันแพงจริงนะทุกคนตอนนี้นะครับผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วเพราะว่าตอนนี้ผ่านมา50 wave นะผมเพิ่งอัพหัวหน้ายามิตันได้แค่2ตัวเองครับทุกคนนี่คือแย่แล้วว่ะเริ่มแย่แล้วอะโอเคเดี๋ยวผมจะเอาหัวหน้ายามินะครับผมแน่นอนตรงนี้นะซึ่งมันเป็นจุดที่ผมเชื่อว่ามันดีนะครับผมมันดีมากๆก็คือเราสามารถที่จะตีแบบตีตรงได้นั่นเองนะครับทุกคนผมจะปรับร้านแล้วก็ใครที่วิ่งในเส้นนี้เนี่ยต้องโดนหัวหน้ายามิติดไฟดำทุกตัวอย่างแน่นอนนะครับนั่นก็คือวิธีการของเรานะเราก็จะวางตรงนี้นะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็คงเหมือนเดิมครับก็คืออาจจะมาไว้ตรงนี้สัก3ตัวหรืออาจจะ4ตัวแล้วก็เอามาไว้ข้างหลังอีกนิดหน่อยนะครับตัว2ตัวนะโอเคตังมานะครับผมขออนุญาตอัพยามิตัวที่3ก่อนละกันนะครับเพราะผมเชื่อว่าตัวนี้เนี่ยโอ้โหวงโคตรพอดีครับทุกคนปรับลาดนี่คือแบบโอ้โหใครเลี้ยวมาตรงนี้นะเรียบร้อยเลยนะครับโดนทุกตัวอย่างแน่นอนโอ้โหผมโคตรชอบเลยว่ะชอบมากชอบมากชอบตรงนี้มากนะครับค่อนข้างที่จะคุ้มเลยแล้วก็เผลอๆเนี่ยผมจะเอามาวางสัก2ตัวเลยนะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันคุ้มมากนะครับผมในส่วนของตัวนี้นะผมจะเอาวางสัก2ตัวเลยละกันมันจะได้ทำ damage แบบหนักๆจัดจ้านนะครับผม เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดเอามันมาหันตีใช่ไหมทุกคนคือมันก็จะแบบตีโดนปลายๆไงพอหันตีมันก็จะโดนแถวๆนี้ซึ่งมันจะโดนทีละประมาณ 3 4 5 ตัวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไปตรงนี้เนี่ยมันจะโดนแบบโอ้โหเป็น 10 20 30 ตัวได้เลยนะครับผม เอาเรื่องชาติเพราะฉะนั้นนะครับผมจัดไปเลยหัวหน้ายามิอีกหนึ่งตัวนะครับผมมายืนซ้อนเลยตรงนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยค่อยว่ากันเดี๋ยวผมขอวาร์ปไปเก็บตังก่อนละกันนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยตังเราไม่มีที่จะวางอะไรเลยที่จะอัพอะไรเลยนะครับโอเคเราก็ไปกันก่อนครับเฮ้ยแต่ว่าขอคำนวณนิดนึงว่ะตัวหนึ่งเนี่ยใช้ 6.6M นะครับผมซึ่งน้องหมึกของเราเนี่ยก็น่าจะช่วยเราได้อยู่สักประมาณ3ตัวนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าไอ้พวกนี้เนี่ยอัพให้ได้5ตัวแล้วนะครับหรือว่า5ตัวกว่าๆ <laughs> ผมก็จะทำการขอเงินจากน้องหมึกเลยเพื่อมาวาง3ตัวสุดท้ายนั่นเองนะครับโอเคละโอเค skip จริงๆแล้วไปกันครับทุกคนโอเคทุกคนแล้วตอนนี้นะครับก็เข้าสู่ wave อันตรายแล้วนะครับผม wave 78นะซึ่งตอนนี้เราก็เพิ่งได้หัวหน้ายามิมา4ตัวนะครับผมแล้วก็ตัวที่5เนี่ยผมก็จะเอามาวางตรงนี้นะครับทุกคนเพื่อที่จะให้มันตีช่วยนะช่วยข้างหน้าหน่อยหรือว่าช่วยใครก็ตามแต่ที่มันอยู่นี่ครับอันตรายนะจริงๆคือค่อนข้างที่จะเล่นยากว่ะยากมากครับตอนนี้นะครับผมแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าหัวหน้ายามิจะจัดการได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหมันยากจังเดี๋ยวผมขอวางแผนกันละกันนะครับทุกคนนี่ครับ skip wave อีกแล้วนะครับผม81เรียบร้อยตังมาฮะหัวหน้ายามินะครับผมแล้วก็ผมคิดว่าผมจะขอตังน้องหมึกเลยละกันนะครับผม 19M ก็มันจะพอไหมว่า 19M เนี่ยเราต้องใช้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะหรือว่า82ค่อยขอตังค์ไหมตอนนี้ผมว่าน่าจะยังไหวอยู่นะครับเดี๋ยวปล่อยให้มันสัก82แล้วกันนะครับตอนนี้เนี่ยโดนหัวหน้ายามิ2ตัวตรงนี้ตีนะทุกคนนี่ครับพลังการต้านทานตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่นะครับผมเฮ้ยจริงๆผมว่านะถ้าเราวางตรงนี้ได้อีกสักตัวหนึ่งเนี่ยคือยิ่งอลังการนะเฮ้ยยิ่งโหดนะเนี่ยเอาไงดีแต่ก็ไม่เป็นไรครับอ่ะตังมาแล้วนะครับน้องหมึกเราก็ขอตังน้องหมึกเลยละกันเพื่อที่จะอัพหัวหน้ายามินะครับผมวางเพิ่มตอนนี้6ตัวแล้วนะครับในส่วนของหัวหน้ายามิแล้วก็ตีถึงข้างหลังอยู่นะเอาเพิ่มตรงนี้ละกันนะครับผมอ่ะเอาไงดีวะกับตรงนี้คือตรงนี้มันดีมากอะทุกคนคือมันรับมือมันได้ดีมากอะคือเห็นว่าค่าอาหารตีแบบนี้เห็นไหมมันจะตีแค่ไม่กี่ตัวครับแต่ว่าถ้าหัวหน้ายามิวางตรงนี้เป็นลาดนะคือค่อนข้างที่จะคุ้มเลยครับเพราะฉะนั้นเราไม่พูดมากผมจะวางต่อเลยละกันอีก1ตัวเอาเฮ้ย8ตัวได้ไงวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีก1ตัวอยู่ไหนวะตัวที่เราไม่ได้อัพนี่ไงครับโอเคเอามาวางช่วยกันก่อนนะครับผมตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดผิดพลาดยังไงเราก็ค่อยขายนะครับผมค่อยขายแล้วก็อัพใหม่นั่นเองนะครับนี่ครับคือลาดตรงนี้เลยทุกคนเห็นป่ะคือมันจะไม่มีใครที่ผ่านตรงนี้ไปได้เลยครับเพราะว่ามี3ตัวตรงนี้นะครับแล้วก็ตีตัวละประมาณ 5M นะครับผมแล้วก็ตีทุก6วิคือมันโหดมากนะครับโอเคถ้าเกิดว่ามันมีใครหลุดไปจริงๆนะครับผมนี่มันก็จะยังมี3ตัวนี้ในการ รับมือนะครับผมเป็นไงนี่ก็คือวิธีการวางหัวหน้ายามิที่แบบชาญฉลาดนี่ชมตัวเองเฉยแล้ววะเนี่ยไม่น่าใช่หรอกไม่น่าจะขนาดนั้นนะครับผมก็ปกติแหละทุกคนแต่ว่าผมมองว่ามันคุ้มไงนี่ครับตีตรงนี้นะครับก็คือแบบลดเลือดไปให้ไง3ตัวนี้ลดเลือดไปให้แล้วก็มี3ตัวนี้เนี่ยคอยจัดการนะครับผมคอยจัดการทีหลังอะไรประมาณนี้นะนี่ครับโอ้โหไหวชิวครับโอ้โห 40M 40M ก็มาเบจิต้าแต่ว่า ก็ไม่น่ารอดนะนี่เห็นปะชิวอยู่ครับยังชิวอยู่ตอนนี้โอ้โหตัวโคนจะแตกตัวโคนจะแตกแล้วไม่เป็นไรครับตรงนี้ยังไหวอยู่ครับเดี๋ยวถ้าเกิดดูทรงไม่ไหวเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหนี่ไม่ไหวแน่ไม่ไหวเนี่ยเดี๋ยวผมขอขายยามิตัวนี้ก่อนแล้วก็มาวางข้างหลังนะครับแค่นี้พอเลยอ่ะพอจริงแล้วนะครับตอนนี้อ๋อเอาจริงๆแล้วแค่นี้เนี่ยเราก็ชนะแอสตาแล้วนะครับคือมันชัดเจนอยู่แล้วแต่ว่าผมแค่อยากที่จะทำสถิติของหัวหน้ายามิก็แค่นั้นเองนะครับผมนี่ฮะโอ้โหแต่ว่าอัพขั้นสุดท้ายไม่ได้ว่ะทุกคน <laughs> แย่แล้วช่วยผมด้วยผมอัพขั้นสุดท้ายไม่ได้ช่วยผมด้วยใครก็ได้โอ้โห เสียตังค์ไปอย่างเยอะครับอัพขั้นสุดท้ายไม่ได้ครับเวรกรรมแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้เราก็มาที่เว็บ86ได้เลยนะครับทุกคนเอาเรื่องจัดๆซึ่งที่ผมทายไว้เห็นว่าผมบอกว่ายามิน่าจะไปได้87นะครับซึ่งก็น่าจะจริงนะเท่าที่ดูตรงนี้ดูตอนนี้นะครับผมมีโอกาสที่จะไปได้จริงนะครับผม87นะซึ่ง ผมต้องการตังค์มากเลยว่ะอีกประมาณ2เว็บนะถึงจะสามารถอัพหัวหน้ายามิตัวนี้ได้ครับทุกคนแย่แล้ว แย่แล้วมอนจะเข้าบ้านก่อนไหมครับเนี่ยแต่ผมว่ามอนน่าจะเข้าบ้านก่อนที่ผมจะได้อัพหัวหน้ายามิตัวนี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยๆเราก็ชนะแล้วนะครับโอ้โหแต่ว่ามอนเลือดน้อยมากนะใครที่แบบมอนตัวไหนที่มาถึงตรงนี้เนี่ยเลือดน้อยมากแล้วก็โดนติดไฟดำด้วยครับโอกาสรอดคือค่อนข้างที่จะยากนะว่ะโอ้แต่ตัวนี้ไม่รอดว่ะไททันตัวนี้นะครับผมเรียบร้อยเรียบร้อยชัวร์เฮ้ยหรือว่าจะไป88วะก่อนที่จะเข้าบ้านขอ88หน่อยได้ไหมครับไททันครับไททันครับน้องน้อง 88หน่อยครับ ไม่รอดครับผมแต่ก็โคตรโหดนะครับผมสำหรับหัวหน้ายามิโอเคละครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการตามหาผู้ชนะของเราในวันนี้นะครับผมก็แน่นอนครับผมหัวหน้ายามิก็ได้รับชัยชนะไปนะครับลูกน้องมันจะมาสู้กับหัวหน้าได้ยังไงวะและอย่างหนึ่งเนี่ยก็ชัดเจนนะครับถึงแม้ว่า damage มันจะใกล้เคียงกันนะแต่ว่าแอสตาก็ทำ damage ได้แบบโคตรที่จะช้าเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างเนี่ยหัวหน้ายามิก็มีติดไฟดำด้วยนะครับคือมันเทียบกันไม่ได้วะแต่ว่าทีมนี้เนี่ยพี่ก็จัดมาเพราะว่าคอมเมนต์นะแล้วก็แบบว่าน้องกดไลค์กันเยอะไงอยากจะดูนะครับผมพี่ก็เลยจัดให้นะครับผมแล้วก็ใครอยากดูคู่ไหนอีกมา vs กันนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะแต่ขอคู่ที่มันแบบเหมาะสมกันหรือว่ามี story นะครับทุกคนเพื่อที่จะได้แบบน่าดูอะไรประมาณนี้นะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็คงลาไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครยังไม่กดไลค์นะกดเลยนะครับกดเลยตรงนี้นะครับผมเอาพูดขนาดนี้ยังไม่กดอีกขอคนละ1ไลค์แค่นั้นเอง แล้วก็ใครยังไม่กดติดตามกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายเจอกันเย้